เรามาดูรูป 2.6 กันนะครับ ว่าเราจะได้ข้อมูลอะไรบ้าง เขาพูดถึง temperature rise นะครับ การเพิ่มของอุณหภูมิหรือว่า ภาษาในงาน ทำความเย็นเขาเรียกว่า lift นะครับ lift เนี่ยแปลตรงๆก็คือการยกนั่นแหละนะครับ การยกอุณหภูมิหรือ lift ตัวนี้เนี่ยของวัฏจักรทำความเย็นเนี่ยเขาบอกว่ามันเพิ่มตาม temp diff นะครับที่เกิดขึ้นที่คอยเย็นกับคอยร้อนนะครับ ลองดูที่ตำแหน่งนี้ก่อน เอาตำแหน่งนี้ก่อนกลุ่มนี้ นี่คือตำแหน่ง คอยเย็นใช่ไหม คอยเย็นเนี่ย ก็น้ำยามันจะวิ่งอยู่ในท่อใช่ไหมครับ ความร้อนจะถ่ายเทจากอากาศ จากภายนอกท่อวิ่งเข้าสู่น้ำยาที่อยู่ในท่อนะครับก็ตามรูปนี้เนาะ เขาก็พยายามสื่อว่าไอ้เส้นตรงนี้ก็คือระดับอุณหภูมิที่ต่างกันนั่นแหละ ถ้าเป็นแอร์เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นอุณหภูมิห้องนี่แหละและอันนี้ก็เป็นอุณหภูมิท่อน้ำยาที่วิ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตู้เย็นอันนี้ก็คืออุณหภูมิในตู้เย็นนะครับ กับอันนี้ก็จะเป็น อุณหภูมิของน้ำยาที่วิ่งอยู่ในช่อง freezer นั่นแหละนะครับที่วิ่งอยู่รอบๆช่อง freezer นั่นแหละนะครับ นั้นอุณหภูมิของอากาศตรงคอยเย็นเนี่ยซึ่งเป็นอุณหภูมิต่ำเลยนะแต่ว่ามันก็ยังสูงกว่าน้ำยาที่วิ่งอยู่ใน ท่อน้ำยาที่คอยเย็นใช่ไหมครับเพราะนั้นมันก็จะมีความร้อนนะครับ ไหลเข้าสู่นะflow to นะครับก็ไหลเข้าสู่ น้ำยาทำความเย็นซึ่งมันก็จะค่อยๆระเหยไปนะครับ ส่วนต่างของอุณหภูมิตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า temp diff ที่เกิดขึ้นที่คอยเย็น พอ น้ำยาทำความเย็นมันก็จะระเหยใช่ไหมจากนั้นพอจบตรงนี้ปุ๊บมันก็เป็นไออิ่มตัวใช่ไหมครับแล้วก็เข้าที่คอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์ก็จะอัดแล้วก็ยกอุณหภูมิน้ำยาขึ้นนะครับ ก็ได้น้ำยาที่วิ่งเข้าคอยร้อนนะครับ ก็ถ้าจำเลขได้ตรงนี้ก็อาจจะอยู่แถว 60-70 ใช่ไหมถ้าเป็นตู้เย็นตรงนี้ก็อาจจะอยู่แถว 40-50 นะครับแล้วพอเข้าคอยเย็นก็อาจจะอยู่แถว 35 อะไรเงี้ยตามตัวเลขที่เขายกตัวอย่างมาบ้างนะครับ ส่วนอุณหภูมิรอบๆตู้เย็นข้างนอกนะครับก็อาจจะอยู่แถวไม่ถึง 30 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ว่าสื่อด้วยการที่ว่าอุณหภูมิของคอยร้อนเนี่ยมันสูงกว่า อุณหภูมิของอากาศรอบๆนะที่อยู่หลังตู้เย็นนะครับ ความร้อนก็จะถ่ายเทครับ จากน้ำยานะ ซึ่งควบแน่นลงเนาะกลายเป็นของเหลวนะครับ ความร้อนก็จะคายสู่อากาศที่อยู่รอบๆนะครับ อุณหภูมิแตกต่างระหว่างตัวน้ำยาในท่อกับอากาศที่อยู่หลังตู้เย็นนั้นนะครับ เราเรียกว่าเป็น temp diff ที่เกิดขึ้นที่คอยร้อนนะครับ นั้นทั้งหมดตัวอุณหภูมิที่ถูกยกทั้งหมดจริงๆก็คือ delta T ตั้งแต่ต้นจนจบตรงนี้ใช่ไหมครับ ถูกไหม นี่คือ delta T ที่เรียกว่าเป็น lift นะครับ แล้วก็อ่ะ ส่วนตรงนี้วัฏจักรมันจะจบด้วยการที่เอาน้ำยาเอาของเหลว น้ำยาที่เป็นของเหลวอุณหภูมิสูงความดันสูงเนี่ยวิ่งไปผ่านวาล์วลดความดันแล้วมันก็จะลด pressure ลงเนาะ เห็นครับ อ่ะแต่ว่าสิ่งที่เรียกว่า temp lift เนี่ยก็คือตัวนี้เนาะ สูงสุดยันต่ำสุดตรงนี้ เขาก็เลยพูดว่า ไอ้ temperature lift เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ความแตกต่างของอุณหภูมิที่คอยร้อนกับความแตกต่างอุณหภูมิที่คอยเย็นใช่ไหมเพราะว่ายิ่งถ้าตรงนี้ถ่างมากเนี่ย temp lift ไอตัวกว้างสุดเนี่ยก็จะยิ่งมาก ถูกไหมครับ ซึ่ง temp lift ยิ่งมากเนี่ยก็จินตนาการได้ว่าคอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานที่ระดับความดันที่มันห่างขึ้น แล้วมันก็จะกิน พลังงานมากขึ้นใช่ไหม แล้วก็ประสิทธิภาพมันก็น่าจะลดลงนะครับ นี่คือข้อมูลที่แกะออกมาจากรูปที่ 2.6 นะครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลที่แกะจากตาราง 2.1 บ้าง